คำว่าสัตว์เดรัจฉานนั้นเพื่อนๆเข้าใจไหมว่าจริงๆหมายถึงอะไร คำว่าเดรัจฉานเนี่ยหมายถึง การกั้นขวางก็คืออะไรก็คือสัตว์สี่เท้าเนี่ยที่เราเห็นส่วนใหญ่เนี่ยลำตัวมันจะขนานอย่างนี้ถูกปะ ขนานกับแรงดึงดูดโลกอ่ะก็คืออะไรก็คือมันขวางอ่ะมันอยู่ในตามขวางไง ทีนี้เพื่อนๆ รู้จักคำว่าเดรัจฉานวิชาไหม มีคำนี้เดรัจฉานวิชาก็คือวิชาที่เป็นการกั้นขวางถามว่ากั้นขวางอะไรกั้นขวาง การไปสู่ทางแห่งอริยะ ซึ่งพุทธะท่านได้บอกว่าท่าน ไม่ได้ทำเดรัจฉานวิชาเว้นขาดจากการทำเดรัจฉานวิชาและพุทธะท่านยังห้ามภิกษุ ไม่ให้ทำเดรัจฉานวิชาเดรัจฉานวิชาในที่นี้หมายถึงอะไรได้แก่อะไรบ้างก็คือ ครูชี่จะอ่านคร่าวๆนะคือมันเยอะมากเพื่อนๆถ้าเป็นหนังสือเรื่องเดรัจฉานเนี่ย เดรัจฉานวิชาเนี่ยก็คืออะไรพิธีบูชาไฟทำพิธีนู่นปลุกเสก เลขยันต์ใช่ไหมแล้วก็ดูฤกษ์วิวาห์มงคลดูฤกษ์เรียงหมอนฤกษ์หย่าร้างฤกษ์เก็บทรัพย์ ดูโชคดีพ่นน้ำมนต์รดน้ำมนต์ทำพิธีบูชาไฟก็คือสรุปอะไรก็คือมันเป็นพิธีกรรมทั้งหลายแหละที่เราคนไทยส่วนใหญ่น่าจะรู้กันอยู่ว่ามันมีอะไรบ้าง ดังนั้นเนี่ยการทำเดรัจฉานวิชาเนี่ยเป็นตัวกั้นขวางแล้วทำให้เราเนี่ยมีอานิสงส์คือไปลงนรก